มาซุงมห่าพีดองพยา,ายามรัดจากกันดาวันที่สาวหกและหุนฮาปีคึิสส่งเหิงสาวหาขาไม่ทบพี่ดองเขาเดี๋ยวมาอบดองอาสีของเสียคือส่งใจเอสจีพีโคเขียววันให้สองตับซึกสองดับใตเมื่อพี่ดองกึ้นติดดอกกันถึงมาวันที่สาวหาเขา้าลยหันเจ้าสึกใจสู้ ແລະເຈົ້າิິດດາອູໃນຂອງສ່ຽວຄິດໃດມີລ່ອງຄືເນເຄົ່ตສະເຕດເວທີສ່หວอ້ອງພິງຄວາມอົງກັນອนນນີ້ມັນເນວ່າລ່ອງສໍາໄຖສິດໃດເນາະຄ່າຂໍມີມາອໍາຈັ່ງຈະໃນຈຽງຫິລາຈົ້າດາກໍປນຊືຈົ້າສູກໍປນຊ โคเคียวคคไรก็ยังผ่านปังตึกย้อนเป็นสึกขึ้นเนื้อคงเนื้อยงเสียลร่หองเพียงความในพีน้องเฮาคาอันไหนขันหยอะไลว่ามีลองจำใจกันมาลองตีมากหลายหลายก็ถามลหลายหลายก็ปัญหาหันถึงคอมเมน์ เจอได้นําไว้อะไรที่กันต่อสังกุศลสีเปาะจอกเมโดบกันถึงมาร้อยคนร้อยบุคลาร้อยดีมึงเจอได้ดูสองายอไรสิ่งามกว่าเจอนั่นน่ะีว่าือมือมือนันกะสิได้มือที่กันมี เมื่ออุปกันไรก็มีมันเหมนสภาวะมันเรียกวิญญาณอะไรเขาก็อยิ่งยาวาที่เป็นเร่องนี้ตีเป็นข่าวนี้อุนดาสิได้หกขา,าสองป่าสองผายยืมยาว่าที่เปยนมาโดยรองของมุมในเจ้าจ่าจึงได้โคเขียวันให้ของเสียเอาขึ้นได้สองตับสิ หลายวันกวนมาได้เข่าว่งเลียงเตะลาว่า,เ,วาเจ้าเสียงว่าผู้ควนดับจุมเจ็ดเก่าเป็ดอันอยู่ดีกัดคุยมึงถึงนั่นพร้อมนตดนี้ผาลองได้ยาดีโคขียวันให้สารเสีว่าได้ดได้พร้อมกันเสียงว่ามึงถึงตึงง้นขำแขหันปล่อยเขาลองเตะอะไรได้ว่ากัน bị nó làm hại. Quy cả nhiều nhà văn ở bản địa ở xứ này để giúp lại, để cầm lại, để, để thiêng lại, sức mình có lại của mình. Văn mình đây, văn trăn phẩn nhiên, văn hỏng phẩn piền, lịch sẹn, mình lịch sẹn nhau. ເພິ miracle, oh ່ນຍ້ຽນກໍລີ້ເພິ່ນປ່ຽນກໍລີ້ອັນໃດອັນກຸນມັນໄດ້ອັນກຸນຄືໄດ້ແລະອັນພຽງນີ້ໄດ້ໄດ້ຍຸມຍຈົ້າສູໂດຈົບບັງຍຍະພະຈົ້າຕາໂງຜູປ່າດອກປອງໄກແລລອຍໆຈຸນຫາກດວີກາີ มาเกียงใหม่สิแลห้องพิงความจองกันปีนอค่ะก็ได้เหันแคียบข่า,างอันพอต่างไม่ได้ละว่ามือวันที่เชาา้าค่ะดาวเจ้าส่เปลี่ยนจันเจ้าสิเจ้าสิหลงกันขึ้นห้องพิงความจองกันลองสิได้จำใจกัน อันนี้ก็ปีนองอีกมือวางเลปีนหน่ออันไหนซึกเขียวซึกไล่สิส่งสิ่นี้ก็หลุมห้อ,องาโคเขียวลายดับสิ่อยู่เจ้าสู้ก็เป็นสิ่เจ้าตาอู้ก็เป็นสิถามอ่ะสองเจ้าในนี้อ่านน่ะเต็มเตัดกำสื่อคำกลุ่ยจริงหรือฮะอ่ำใจสีตา อาณาสุดหูวเบาอันนภานเจะหวางผ้าแเดจะยอดสิปีกสมามาดูเดียนเดียนต่างสองป่าสองผายทบกันอู่กันห้องเพ่งความกินข้าวหงมอู่กันเาฮาคนเมือง,งหังยงนยาวบอดจุงมปอมีดังมองกว่ากันเดียวตีเป็นมาไราบอกกันรือลองห้องหงมได้วันให้ผู้เขียวไาย ลหลานปูณายสึกตาที่เก่าขึ้นเมืองวันมือใดวันเมืองไทถามเย่าถามเทียนสึกได้รัตว่าเดียวเมืองใดเดียวไรยมองเดียววันที่กะหึปีแล้วเขาาิดชแห่งแห่งปอดเดียบเลี้ยงอันเหตุการณ์ลุกจากเมืองไทย อันเหตุการณ์มึงขีดอันผลิมึงมัดต้อันยำกูได้ียันก็ตีไม่หลองพัดหันขึ้นมาขคบเขียวไล่หลุดดอกเตีเอามึงได้หลายมองเตีเอาวันที่ก็ถึงปีแล้วเตีได้กิดการกิดงานลากการลางงานเสียเป่าหลองพ่อมฟงในจับสิบห้าเกมแขยงเลยเป็นเชียง ข้าวตังหกสิบเจ็ดปีหันเนี่ยลงลุกลงลุก,ล,กลองพ่อผมได้ก็เก่าหน,นีมาเมาื่อใดเก่าเฮ่อยู่กับมังกันเฮ่ในกาพุ่นมาควรม,ม,มังกรใช่ไหมหลีใกล้ถามว่าเดีเอามังกรหลายมองวันที่กันหรือเหือนอะไรปีลูกปีสังในคราวหกสิบเจ็ดปีไป,ปเนี่ยสิทได้เป็นตอบอะไร เอาลายม่วงก่มนเอบลายเอาวันที่หางก่มนเอบลายเอาเรือนอะไ,มไรมอบลายเอาปีแล้วมอบลายเวกาวันมาได้ดีกว้างตอบอันโหใครใครก็ยิ่งยามาไม่ได้จำมามด้วยมมเลยย้อนทนายนาย้อนดูว่าเจ้าสิหลวงสองป่าสองพายมีรองก้องไก่หอบครบห้องเพียงกวามวอกกินขา้ากงหมูอันนี้มันเป็นรองดีอยู่ เอาลายยามเดียวปีนอันไหปัดห้องไอ้เปิ้ลได้เพียวเขาเพียวซึ่งห้องกลาเปิ้ลได้เอานั่งยิงเขาว่าเกิดเป็นลูกเปิ้ลเปิ้ลได้เพียวนั่งยิงเขาเพียวคือได้เพียวภาษาเพียวดีไลายกูไปไปมีผังห่างไปได้ปัดจานก็ปองจู่เขาตีเงี้ยนตีเบี้ยน ภายแล้วบางคนเงี้ยนาะว่าเป็นตับไตมาวานให้มาคลายวันมื่อเนี่ยอยู่ยามว่าสิได้เขาคาเดี๋ยวเอาเจอจับเอาวันมึงเป็นดีดับอันปวดมาแล้วก็ไว้เหมือนโวยเห็บหายไหวยอยีกเนี่ยลืมลืมได้แต่อยู่ในเงาลายน่าซิ้อแบปบา้านปิด สุดทีไนะหนเาเป็นพ่อน,นี้าเป็นนนีเาเป็นลองนีบุดเจ,จ,ดจ้าใจเขากูขอเจ้ด่าอู้เจ้าสุดหรอเจ้าสุอีวันให้เจ้ด่าก็เป็นอา,าสีของสีเอาขึ้นได้สองตกห้องเพงความเจ้าทบกันกินข้าวหมูกัน อันนี้ก็หันถึงเส้งที่จงเป็นล่องนี้เดียร์เสียนไปเดียร์เหรอปอเจ้าจักเป็นดีดังเดียร่นเป็นล่องเดียอยาเอาล่องสุโดเป็นใหญ่ป้อสิตง่องกันไหนก็เขามีดับเสดยงปอสิตงใเกิดนเมืองก็นั่นเป็นสิไเปลนสิเขาสิดตเป็นอิ สองเจ้าหนี่ยทีเปลี่ยนจริงงรู้ไหมมากลแล้วเาอ่าขาว่าอุกกันมาตลายปลอกรู้ความก็ขาวก็ข้องร้อกันกว่าลังเหยินกรุงนีเดียวต้นตีก็ขาวกวาดทุกตลายปลอกปลอกในก็เปลี่ยนทางทางมันก็เยอะเองเกาทางเตะทำมาไหนกวนเมืองกาบัน เวลาเฮามุ่งมองอยู่นั่นนะ่ะเฮาใครคันอยู่นั่นนะ่ะกวนเฮาคือเฮาปู่มวนปู่นายเฮาเเฮาแเฮาเป็นใต้เสีย,ยเฮา,เา,เเาเกินหากิน,น,นเกิเดมองมองอ khai hàn và khai hàn khi nhận ti cực ti tế ti phẳng hộ phẳng hết, mơ phẳng có sự tay khóng gần sự tay hôm gần mới nào họ hắn giao sụ giao đạo u còn họ khóng thì con trong bản dưới này mà hố giấy có ký vậy gì là thế này là bí đạo này thế này mới hiểu khi mơ hao ha ẩm mơ hiểu ตีมือหลีห้ามตีมือเศร้าสิสได้เขาสองป่าสองไายในใจกันพ้องกันบนเมืองมีเสียงเดียวสีนแผงเฮ็ดฮีก็ตืตอด้านเขาไปหมดไปไหว้ไปวัดติดมีอยู่อันเขาถามอันเขาใครใครเปลี่ยนมุงมองจากไหนกันปับไหน,น

yum giáo ba biến lập hoàn chương lọc liền cả mừng cả sức xẻo nằm toàn hoàn lý tổ cả dùng giáo ba điểm biến ăn đi ăn chẹt Sáng cứng mừng đồ đẹp đồ nương đã phiền hình, đã văn mừng đã ăn à này dùng và dùng nhiều không ạ quê gà mưa hao เมื่อเขาหักสองดับสิ่งก้าวเมื่อสิบได้เขากินเข้าวงมหมูกันทุกการยาวสิบหน้าย่างจู่สู่ยังไม,ม้อย่าไปออกนอกเส้นทางลองพ้องหุ่นอย่าไปให้เราคนมึงหูใจเดียบหูใจสุดที่นั่หนึ่งอันนี้ก็ย้อนถึงผู้ใหญ่คนหลงหูเบาหลงเจา้าปาง โฮ่บาลงใจอะไรสิเขาเาเนี่ยอยากเป็นลูกเป็นหลานเลยเป็นอาการหนึ่งออกมาภาษาแนวรา,ายการมึงเตียบหนึ่งนี่ก,กูไปไปมึงไหลายคนนี่สุเจ้าถ่อมก็ลิม้มถ่อมก็รีบนี่อยู่ดีมาโฮ่เจอคนมึงแครลนว่าพร้อมกันพร้อมทตี้ยเตี้ยโฮมกันโฮมที่ยเตี้ การจะได้แด่กูก็นั่นนี่ผู้เป็นเงาพื้นขังเฮ็ดสังเฮ็ดเตะๆบ่ห็นลลก็เป็นจอเจ้ต่อเตได้กินบ่เฮ็ดเฮ็ดว่าอกาก็มีขันูขันก็ยนเป็นูจเฮ็ดเตเฮ็ดว่ามีกามีขัน อันมุมงม่่งอันแข็งแ่ไปที่นั่นสิ่งใดเขาโควขิยวไลยหักกันได้ย่อพร้อมกันได้ย่อถึงข้าวยามดีใดตีเลยขอดเลือดตีเลยโคมกันหากันปีปีปน้องจืดคือเขาหลัวข้องหกักกว่าตัวอย่เมืองไทย เคยได้กว่าเป็นที่นีกว่ากินอยากหันใจอยู่ห้ากว่าเป็นสศรษฐหลวงห้ากว่าเป็นลาวปานหลงห้ากว่าเป็นเมเร่งสามเสียงนุงห้า,า,า,งงหาข้องหากันขึ้นจืิงคือเขาจ่บพันเขาควรมึงเขาเนี่ยจกเมือนกวันแรกของเสียวจริงได้ การกูจีกูลองเคยมีลองคืบหนา้าวันป่นวันเหลือนป่นเหลือนปีป่นปีปอ้อมคืบหน้าอันเป็นการปาดีมาสูงสิ้นได้ก่อนหรอผู้ดีว่าการที่เขาเป็นตะเปปองสูเฮ็ดการณ์เขาสมเอาเป็นว่าการเป็นอําเกาการเขาตืินเตียมเอาเป็น,ปปนาาาว,นวายเอาตีาเฮ็ดการเขาเจยดสางเวาคืบหน้ากว่าอะไรการใดปีนอนอันไหน ในอดีตฉยนไปหลอยจังมุยะเดิยหันว่าปป้นลองนี้สิใดเขาขาหากันทบกันอุกันห้องเพียงความจองการมาคุูจะเรียยเๆียก่อนเจ้าซึกสู่มันเจ้าก็ดีว่นอยากก็ดีหูเก้าค่าขึ้นห้องเพียงความ ไล่ใจกดข้อกันดังเจ้าด่าอูนี่วันให้หันหลีอยู่ฮะภูมิคุณพขวรกูก็หันหลีอยู่นี่เสียงว่าจเจ้านด้รักเห,หตุผอดีก่อเกาเจ้าคัดใจแต่ได้ค้ามกันให้คนนเมียาหันเจื้งองยู่ก็ทุกวันอยากให้ตังแต่ไล่ออกนอกเสียนตังเสียแหเหตุพิษ คิดเปิ่งสิงห์กองเดี่ยวขวงเสียวคิดจะได้ปอดิมเอร์สูงที่ได้เนี่ยสองป่าสองผายก้องกายด้วยผืนดิกึดดิกอารซีเดียมันได้ย้อนจำมาเฮาฮาปีน้องถูดีฮู้วันลุกขึ้นโคเขียวกับกองลุกขึ้นโคลายยิบกองลุกขึ้นเยื่ออันติ๊กจุ่มเหนีวิน ด้านช่วยคือไปยินหนงเขาออกมึงได้เดี๋ยวอัานหนงอ่ะกุยกันหลังๆมาได้บิดเดียบีดีว่ากันทกั้งนหนึ่งวันแรได้ไเสียผืนอีกสองผืนโตกว่าในกำผพากูเจ้าคือกูห้องกับขา,ขามันขาล้อยและข่าวไทยขาทย่าวใต้วางแันหันพังห้างดี สุดใจกว่าห่องเพียงความจำกันกินข้าวก็หมูกันแล่ทบกันหนมหมักโใจอกีไว้ไหไว้หลังพื้นหลิกสองพื้นหนึ่งอาสีสองน่แหละพี่โคเขียววันให้ปีหน,น่ออะไรเฮาคนมืองได้ยิด้คนมึง เป็นแห่งใจรองพ้อมหงมต้เฮานอยู่ดีแล้วเฮาหักกันอยู่ดีแล้วเนี่ย,ย,หาหากกยเฮามาอุบดูกันเกามีสีเมื่อเมื่อมีสีเกาเกาแกาสีเมื่อเมื่อแก่สีเกาเกาผางสีเม,ะมะื่อเมื่อผานสีเกาอย่าเฮามีเนี่ยใต้เฮาอยู่ดีแล้วหักกันเอาไว้เพราะว่าปาดีไอีพี่ขเขียววันให้ของเสียคึงไ,ได้เป็นมาในรองพ้อมหงมเจือจานพวกไหน เขาที่ไลเป็ีอยนเชียงอันนี้น้องหลังเสิอีกหนึ่งซึ่งใครแข่งน,นี่ใครคนเมืองซอยหั่มันจางมีมาเลยเปลี่ยนมาเลยซึ่งอันว่าได้พ้มมีคนเมืองเลยเขาอยูอย่ยเ,ลเลยยอดอะไรเขาก็ลูกในคนเมืองให้มาเปลี่ยนซึ่งนคนเมืองเลยมันเหมือนนั้งต้งป่าเหมือนนาตั้งเขาเหมือนเมียงมาเลยพาย การเปลนมาการใตปอเหตุการณ์สการเมืองในมันตึงเท่าไปืนกันเลียนทากันนั่มปืนเธอเสีอปืนบมันเปลี่ยนกว่าเยนนปีนไงอในความสร้างเหลนปีน้องเข้าขาทะเลหันกันทาเลด้วยกันว่าเงาลายเขานั่นดีีอยู่ลอยๆจำเป็นป่วยเลยลอยๆจำเป็นกัน sự hạn nơi khô kiếu, sự hạn nơi khô lai, hàng hang mày đồ đan mày hai mi hàng trái điểm thuần chưa này sẽ bay như vậy là long phong hùng tây nãy để mi mà lại biến quả lại cuối hàng biến như nãy cả, trao sưu có tiên phu giàu có biển đây, có biển sinh ma, có hiệp đi thắng bội thắng, ta có yêu lai ham nãy có พระบาทจัก็พรรดิจุนตาเปลียนี้แม่มึงไท้เอออาว่าเจ้าดาอเจ้าสุขเขาก็ตึงดิม่วนอยู่ long เนี่ยสิ่งไหนมันเดี๋ยวได้หักจัดสิ่งไหนมันหู่หักเปลี่ยนอี้วันมึงมันจะได้มาเห็นสิ่งหลักจ่าพี่น้องเขาว่าปัญญายู่มุ่งม้างอยู่เนี่ยอยู่ดีเช่นไปได้ขนาดจีนนั้นกูบอกว่าเดี๋ยวหันยอดเจ้าสุขเจ้าดาอุหองบวานเจ้ากันเมื่อวานนี้ Мацука.